สวัสดีค่ะ Good morning. The third part of tense อาการตอนที่ 3 นะคะ ตอนนี้ก็เป็นอาการของ present perfect tense นะคะ ปัจจุบันกาลสมบูรณ์นะคะ อาการตอนที่ 3 เป็นการที่แสดงเวลาของการกระทำนะคะ หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ และยังคงมีอยู่ โครงสร้างของรูปประโยคนะคะ ประกอบไปด้วย subject นะคะ ประธานค่ะ บวก have นะคะ subject ประธานนะคะ ตามด้วย have ค่ะ ตามด้วยกริยาช่อง 3 ตามด้วยข้อความที่เราจะเขียน ในประโยคก็จะใช้กริยาช่วยกลุ่ม verb to have เป็นกริยาช่วยนะคะ กริยาแท้ก็จะเติม ed นะคะ หรือเป็นกริยาช่อง 3 ในทุกรูปประโยคนะคะ ทุกรูปประโยคเหมือนกันนะคะ ใช้หลักการเหล่านี้นะคะ รูปบอกเล่านะคะ ประโยคบอกเล่า เราจะมีรูปประโยคเป็น I have worked นะคะ ฉันทำงานแล้วนะคะ You have worked ค่ะ She have worked หรือว่าใช้ประธานตัวอื่นๆก็ได้นะคะ รูปคำถามนะคะ ประโยคคำถามก็จะใช้ verb to have ขึ้นต้นประโยคนะคะ แล้วก็เรียงตามปกติ แล้วก็ใช้ question mark ท้ายประโยคด้วยนะคะ ใช้เครื่องหมายคำถามลงท้ายประโยคค่ะ Have you worked นะคะ Have she worked ค่ะ Have we worked แล้วก็ประธานตัวอื่นได้นะคะ ประโยคปฏิเสธนะคะ อาจจะเติม not ระหว่างกริยาช่วยแล้วก็กริยาแท้ค่ะ เช่น I have not worked นะคะ เติม not นะคะ ระหว่างกริยาช่วย กับกริยาแท้นะคะ You have not worked ค่ะ ฉันไม่ได้ทำงานแล้ว คุณไม่ได้ทำงานแล้ว ค่ะ รูปย่อก็จะมีรูป เช่นนะคะ I have ก็จะย่อเป็น นะคะ ย่อ เป็นรูปแบบนี้นะคะ อ่านว่า if หรือว่า I've ค่ะ if หรือ I've นะคะ You have ก็จะย่อเป็น รูปร่างอย่างนี้นะคะ อ่านว่า you've นะคะ She have ก็จะย่อเป็น รูปอย่างนี้นะคะ อ่านว่า she've นะคะ It have ก็จะย่อเป็น นะคะ if นะคะ รูปแบบนี้อ่านว่าแบบนี้นะคะ if ค่ะ We have ก็จะย่อเป็น รูปอย่างนี้นะคะ แล้วก็อ่านว่า we've นะคะ we've นะคะ They have ก็ย่อเป็นรูปนะคะ they นะคะ comma แล้วก็ ve นะคะ อ่านว่า they've หรือว่า they have not ก็จะย่อเป็น haven't ค่ะ รูปอย่างนี้อ่านว่า haven't ค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ โชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ Good morning.